มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน เด็กๆจะต้องผ่าน สาม เกณฑ์นี้ไป การใช้ชีวิต ในชั้นเรียน และคะแนนสอบปลายภาค ล้วนเป็นคะแนนเกรดสุดท้ายของพวกเด็กๆ เด็กที่มีเกรดเฉลี่ยที่ดีที่สุด จะได้รับการเลื่อนชั้นไปเรียนชั้นต่อไปก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในเมืองหลัก และเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆ ตามความเชี่ยวชาญเมื่อเติบโตขึ้นแล้ว หนึ่งเดือนต่อมา กองทัพได้คัดเลือกเด็กๆจำนวนหนึ่งให้เข้าไปในชั้น B และเข้ารับการฝึกฝนในกองทัพต่อไป เด็กที่เหลืออยู่ถูกจัดอยู่ในระดับ C พวกเขาถูกส่งไปยังข้างนอกเมือง เพื่อรอรับการรับเลี้ยงจากคนข้างนอกเมือง หากไม่มีใครรับเลี้ยง พวกเขาจะยังคงอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบรวมกลุ่มข้างนอกเมืองต่อไป หลินซัวบอกว่าเขาไม่ได้วางแผนให้ซือหนานเข้าคลาส A ทำไมเขามีปัญหาด้านบุคลิกภาพ เขาไม่เหมาะกับการเป็นทหาร และขาดอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวครับ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็มีความเกลียดชังต่อฐานทัพ และไม่สามารถรับใช้เมืองหลักได้ เอเดนเห็นด้วยกับการประเมินของผมที่เกี่ยวกับเขานะครับ เขาจะถูกจัดอยู่ในหมวดห้อง C เพราะฉะนั้นผมต้องรบกวนพวกคุณสองคน ตั้งแต่ตอนนี้ไปด้วยนะครับ ตกลงครับ เขาเป็นเด็กที่แปลกมาก ครูวิชาชีวิตบอกผมว่า เขามักจะตื่นบ่อยตอนกลางคืน และบางครั้งก็มีอาการตัวสั่น แต่ไม่สามารถหาเหตุผลของโรคได้ครับ ผมได้ยินจากพี่เลี้ยงที่ดูแลเขาตั้งแต่ก่อนอายุสามขวบ ว่าเขาสูญเสียเพื่อนไป และนั่นอาจจะทำให้เกิดเหตุบาดแผลทางจิตใจก็ได้ครับ แล้วเขากำลังวาดอะไรอยู่ล่ะครับ ผมเคยถามเขาไปแล้ว เขาบอกว่านั่นคือเสียงของโลก โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ชั้นเรียนของเรามีห้าวิชา A พวกเขาไปที่ชั้นเจ็ดของสวนเอเดน พร้อมกับนักเรียนระดับ A อื่นๆเพื่อรับการศึกษาครับ ในภายหลัง พวกคุณจะได้พาเด็กที่เหลือไปที่ฐานทัพทหาร เพื่อดูพวกเขาฝึกฝนและประเมินผลครับ ตอนนี้พวกเธอกลายเป็นครูประจำชั้นของพวกเขาอย่างเป็นทางการแล้ว ผมจะหมุนเวียนไปชั้นที่สามเพื่อดำเนินการในระดับใหม่ต่อไปนะครับ ผมเองก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ สนามฝึกทหาร ฉันเต็มใจที่จะละทิ้งความเกลียดชังที่ฉันมีต่อผู้พิพากษาบางส่วนไปแล้วแล้วนะ เมืองหลักทั้งเมืองเย็นชาได้ไร้ความปราณีเหมือนกับผู้พิพากษาเลยทำไมล่ะครับ นายเคยเห็นสวนเอเดนไหมมันเป็นเหมือนกับรังผึ้งเอเดนก็คือราชินีผึ้งที่ให้กำเนิดลูกหลานนับหมื่นตัวทุกปีพวกเขาจะต้องผ่านการทดสอบอันแสนจะยากลำบากเริ่มตั้งแต่อายุสามขวบเพื่อคัดกรองคนกลุ่มน้อยที่มี ไอ คิว สูงที่สุดออกไปและปล่อยให้พวกเขาอยู่ในเมืองหลักทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรอย่างอื่นในอนาคตเด็กพวกนี้มีประโยชน์ต่อเมืองหลักมากด้วยความเป็นที่ต้องการพวกเขาสามารถเพลิดเพลินไปกับการใช้ชีวิตที่เหนือระดับในเมืองหลักได้ส่วนที่เหลือล้วนเป็นผึ้งงานที่ถูกมอบหมายให้อยู่ตามเมืองรอบนอกมีสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่มากๆมีฐานควบคุมการจัดอาหารและน้ำดังนั้นผึ้งงานจึงทำได้เพียงแค่เป็นทหารรับจ้างและต่อสู้ในป่าเท่านั้นนำเสบียงกลับมาที่ฐานเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้เสบียงเหล่านั้นถูกนำโดยฐานทัพเพื่อประโยชน์ต่อเมืองหลักฐานทั้งหมดจะทำงานแบบนี้ล่ะ คนที่มีคุณค่าต่อเมืองหลักย่อมมีเพียงประชาชนเท่านั้นพวกเขาระเบิดเขตหกโดยไม่เสียใจอะไรเลยเพราะว่าคนที่มารอบนอกเดิมทีแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเขาทิ้งไปอยู่แล้วแต่เมืองหลักนั้นมีขนาดใหญ่แต่คนที่อาศัยอยู่ในเมืองมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับคิดว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างล่ะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหม คุณคิดว่าพวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าคุณได้เข้ามาที่นี่เข้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้รับตำแหน่งที่เมืองหลักมอบให้ผลประโยชน์ของมนุษย์นั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้วนถูกต้องทั้งนั้นแหละแต่ผู้คนที่ตายไปผู้คนที่ถูกพัดจนตายโดยพวกมันล่ะไหนจะญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนของนายเขาทำอะไรผิดเหรอพวกเขาเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราไม่ใช่หรือไง ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่านายน่ะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ในเหวลึกยังมีสัตว์สังคมอยู่ด้วยและสำหรับสัตว์แต่ละตัวการมีชีวิตอยู่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่สำหรับสัตว์สังคมการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนั้นมันสำคัญยิ่งกว่าเคอร์ลินเองก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเหมาะกับการอาศัยอยู่ที่ฐานทัพเวอร์จิเนียมากกว่าดูเด็กๆพวกนี้แล้วเขาน่ารักกว่าเคอร์ลินเยอะเลย
ครูคะมาทางนี้เร็วเข้าค่ะพวกเขากำลังทะเลาะกันค่ะ
ซื้อหนานซื้อหนานปล่อยเขาไปเถอะนะไม่งั้นจะถูกหักคะแนนนะซื้อหนานปล่อยเขาไปได้แล้วซื้อหนานนี่ เธอเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เมื่อคืนนี้เขาพูดในตอนที่เขาหลับอยู่ค่ะเขาเรียกชื่อลิลลี่ลิลลี่ถูกจับตัวไปขังเอาไว้นานแล้วเขาหาเธอไม่เจอสักทีค่ะ
ลิลลี่คือใครเหรอเพื่อนของหนูเองล่ะเธออยู่ไหนอะ สวนเอเดนแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย